เป็นโรคมะเร็งตรงไหนคะคุณยายคะ
มะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะ
เต้านมข้างขวา
ระยะที่เท่าไหร่แล้วคะ
ระยะที่สามค่ะใช้ชีวิตแบบบ้านๆกินผักริมรั้วกินผัก ที่เราทำเองปลูกเองกันนี่แหละ
แต่ได้ข่าวคุณยายดูดบุหรี่หนักมาก ดูดวันละกี่มวนคะคุณยาย
เมื่อก่อนนี่วันเกือบซองอะเดี๋ยวนี้หยุดแล้วผ่อนแล้ว
อ๋อ มีผลข้างเคียงไหมคุณยายหลังจากทุกครั้งที่คุณยายไปคีโมมา
มีผลข้างเคียงตั้งแต่เข็มสองขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็อ้วกไม่มีกินข้าวไม่รู้รสรู้ชาติ
ค่ะค่ะ
เดินแทบจะไม่ไหวอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จ๋าพาทุกท่านค่ะ มาพบกับคุณยายพิณ คุณยายพิณเป็นผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาทุกคนไปพบคุยกับคุณยายพิณกันนะคะ วันนี้ CANCERA สัญจรจ๋าพามาไกลถึงจังหวัดเชียงรายค่ะ และในวันนี้จ๋าพามาพบกับคุณยายพิณค่ะ คุณยายพิณเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณยายพิณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
คุณยายพิณยานานา ปัจจุบันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งเป็นโรคมะเร็งตรงไหนคะคุณยายคะ
มะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะ
เต้านมข้างขวา
ระยะที่เท่าไหร่แล้วคะ
ระยะที่สามค่ะ
ระยะที่สาม คุณยายตอนเป็นสาวๆหรือก่อนหน้านี้คุณยายทานอะไรและใช้ชีวิตยังไงคะ
ก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆกินผักริมรั้วกินผัก ที่เราทำเองปลูกเองกันนี่แหละ
ค่ะ แต่ได้ข่าวคุณยายดูดบุหรี่หนักมาก ดูดวันละกี่มวนคะคุณยาย
เมื่อก่อนนี่วันเกือบซองอะเดี๋ยวนี้หยุดแล้วผ่อนแล้ว
อ๋อ คุณยายตอนนี้รักษาตัวที่ไหนคะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คีโมได้กี่ครั้งแล้วคะคุณยาย
ตอนนี้คีโมมันเป็นประเภทน้ำแดงผสมน้ำขาวเนาะ
อ๋อ
สี่ครั้งแล้ว
มีผลข้างเคียงไหมคุณยายหลังจากทุกครั้งที่คุณยายไปคีโมมา
มีผลข้างเคียงตั้งแต่เข็มสองขึ้นมาเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็อ้วกไม่มีกินข้าวไม่รู้รสรู้ชาติ
ค่ะค่ะ
เดินแทบจะไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ มันใช้เวลากี่วันกว่าคุณยายจะฟื้นตัวหลังจากคีโม
เอ้หลังจากคีโมมามันจะโน่นกว่าเราเราจะถึงครั้งต่อไปอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปวดร้อนมันร้อนลงฝ่าเท้าร้อนออกกลางหัวมือดำเล็บเท้าดำ
ท่าน อืม แล้วก็ตอนนี้ผมร่วงด้วยใช่ไหมคะคุณยายสระผมปกติ
ผมร่วงทั้งหมดแล้วจะดูผมมันไหม จะดูผมยายจะให้ดู
<laughs> คุณยายโชว์ โชว์ทรงผม ทรงผมคุณยายหน่อยค่ะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
ค่ะ คุณยายก็คุณยายพิณตอนนี้เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สาม
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กำลังคีโมอยู่ แล้วก็คุณยายก็ได้รับผลข้างเคียงก็เหมือนผู้ป่วยมะเร็งทั่วๆไปค่ะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่ได้รับคีโมแล้ว
ค่ะ
ผมร่วง เล็บมือเล็บเท้าก็จะดำใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาภูมิคุ้มกันตกค่ะ แล้วก็จะมีไข้หนาวสั่นเหมือนคุณยายพิณ
มีไข้
ลิ้นไม่รับรสใช่ไหมคะ
ลิ้นไม่รับรสมันแสบมันแตกไปหมดเลย
อย่างคุณยายทานอะไรไม่ค่อยอร่อย แสบในปากค่ะ มีแผลพุพองในปาก
ทานนมสองตัวเนี่ย
ค่ะ
สองกล่องเนี่ย อย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
ค่ะ
กินสองกล่องเนี่ย
กล่องขาวตัวดีชัวร์
น้ำหนักจะอยู่ เออ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโปรตีนพืชค่ะทุกคน
เออ
ทานทั้งก่อนและหลังคีโมใช่ไหมคะ
หลังคีโมค่ะ
แล้วก็ทานมาเรื่อยๆค่ะ
เออทานมาเรื่อยๆ ทุกวัน ทุกวัน
ก็ตัวนี้ค่ะดีชัวร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากโปรตีนจากถั่วเหลือง Isolate Soy Protein จะบอกว่า confirm โดยคุณยายพิมพ์ที่เป็นโรคมะเร็งเต้านมทานได้นะคะ ก็น้ำหนักตัวคุณยายลดลงไหมคะ
น้ำหนัก ไม่ลดลงอยู่เดิม
ก็คือทานข้าวได้
ทานข้าวได้ แต่มันไม่มีรสเท่านั้นแหละ
ค่ะ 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 ก็ตัวนี้คุณยายพินก็ทานอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง ตัวนี้เป็นโปรตีนจากพืชเหมือนกันที่คุณยายทาน
จ้ะ
ชื่อว่า เอส บี Plant Protein ค่ะ ก็หลักๆแล้วส่วนใหญ่แล้วผู้ป่วยมะเร็งทานจำเจเหมือนกันทุกวันจะเบื่อใช่ไหมคะ
จ้ะ
บางทีตอนที่คีโมมาก็ลิ้นไม่รับรส ก็จะเริ่มแบบอาหารนะคะไม่ค่อยอยากจะทาน พอผู้ป่วยท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับลิ้นไม่รับรส นอกจากนั้นคือมีแผลพุพองและร้อนในใช่ไหมคะ
จ้ะ
เวลาทานอะไรไม่ได้แล้วจะทำให้น้ำหนักซูบผอม มันจะกลายเป็นจะไม่มีแรงค่ะ ภูมิคุ้มกันจะยิ่งตกลง แต่คุณยายโชคดีที่น้ำหนักไม่ลง เพราะว่าทานตัวนี้
จ้ะ
เอสบี
ทานตัวนี้ส่งตัวนี้
Plant Protein แล้วก็ดีชัวร์ อ่ะโอเค คุณยายน่าจะอุ่นแล้ว คุณยายโชว์หน่อยค่ะ อันนี้คือคุณยายเป็นคนทานดีชัวร์จริงๆเลย
ค่ะ
ค่อยๆจิบนะคะ คุณยายน้ำยังอุ่นอยู่ คือวันนี้ที่มาถึงดั้นด้นมาถึงจังหวัดเชียงราย เป็นเพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลิตภัณฑ์แคนซาร่าค่ะ
ฮ้อนอยู่
แล้วก็ทานจริงๆ แทบจะทุกตัวเลย วันนี้คือ เอ๊ะ ไม่ได้ละ ในเมื่อคุณยายทานผลิตภัณฑ์แคนซาร่าจริง เราก็สัญจรมาหาท่านถึงที่บ้านเลย แล้วพูดคุยกันค่ะ ว่าท่านดูแลตัวยังไง น้ำหนักตัวถึงได้เพิ่มแบบนี้ น้ำหนักตัวถึงไม่ลด แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่ ท่านบอกว่าทานวันละสองซองเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ช่วงก่อนคีโมนะคะ ก็คุณยายก็มีการเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าพอเราคีโมจบ หลังจบการคีโมในแต่ละครั้งก็จะเกิดผลข้างเคียงค่ะ ผลข้างเคียงส่วนใหญ่คือผมร่วง อย่างคุณยายคือท่านก็บอกเอ่อต้นรายการไปแล้วว่าเล็บมือเล็บเท้าดำ แล้วก็เจ็บปาก นอกจากนั้นคือทานอาหารได้น้อย แต่ว่าคุณยายพินแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย คุณยายพินขา มีตัวช่วยอะไร
ค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ
ก็มีตัวช่วยตัวนี้แหละกล่องสีฟ้านี่แหละ
ค่ะ ตัวนี้คือ ศูนย์ศูนย์สาม สูตรพืชฤทธิ์เย็นค่ะ คุณยาย
จ้า
รสชาติเป็นยังไงอะไรยังไง แนะนำเพื่อนๆทางบ้านหน่อยค่ะ
รสชาติหอมกลิ่นหอมเหมือนเรากินยาหอมผสมมะนาวเนี่ย
ค่ะ ว่า ชื่นใจ
ชื่นใจ
คุณยายบอกว่าเหมือนยาหอมเลย
อืม
ก็คือคุณยายในเรื่องของการเวียนหัว เจ็บปาก
จ้า
เจ็บคอคุณยายมีอาการเยอะมากน้อยแค่ไหน
เจ็บปากเจ็บคอ
แล้วมันช่วยอะไรได้บ้างคะคุณยาย
ตอนที่ไม่ได้กินอันนี้ตัวเนี้ยสีฟ้าเนี่ยมันเยอะเลย เจ็บลิ้นเจ็บปากไม่มีรสชาติ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่กินอันนี้มามันจะมีรสชาติ มีกลิ่นรู้สึกกลิ่นหน่อย
ค่ะค่ะ
ขึ้นมา
มีรสชาติลิ้นรับรสขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วในเรื่องของปากมีแผลหรือร้อนในเจ็บปากคุณยายพอทานตัวนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ ทานอาหารได้เยอะใช่ไหม
ทานอาหารได้เยอะขึ้น
คุณยายทานวันละกี่แก้วคะ ศูนย์ศูนย์สาม
วันละหนึ่งแก้ว
ค่ะ และในเรื่องของวิงเวียนศีรษะอะไรพวกนี้ล่ะยายดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
แต่ยายชอบ ยายบอกว่ามันหอม
อืม เหมือนเรากินยาหอมนี่แหละ ถ้าว่าคนใดปะคลิปนี้ อันนั้นนี่เราก็รักษาตัวเหมือนยายนี่เน้อ
เจ้า
กินยาตามหมอสั่ง กินผักต้ม กินปลา กินไข่เยอะๆ เนื้อนี่บ่ฮื้อกิน หมอเปิ้นสั่งบ่ฮื้อกิน
อืม
ยายก็เลิกตั้งแต่หันมา ยายจะกินแต่ปลากับไข่ เน้นแต่ปลากับไข่กับผักต้ม มันจะมีกำลังขึ้น เฮากินจะอันนี้นะ
เจ้า อาหารมักดองงดก็เจ้า
อาหารมักดองงดหมดทุกอย่าง
เจ้า
บ่กินสักอย่างเจ้า
ก็ถ้าบ่จำเป็นยายก็จะบ่ออกไปไหนเนาะ
ถ้าบ่จำเป็นบ่ออกไปไหนนอกจากไปโรงพยาบาล
อยู่บ้าน ติดแม่ตลอด
เจ้าจะปิดแม็กหยุดทุกเวลา
เจ้า
เปิ้นก็หาย เฮาก็หาย เปิ้นยาได้ หมอเปิ้นว่าเปิ้นยาได้ เปิ้นก็หาย
เจ้า
เฮาก็มีสติหาย
เจ้า
ฟังไปอันหยังก็ไปฟังไปธรรมะกาเพลงกาที่มันลื่นมันเลื่องก็ฟังไป บ่มีโศกบ่มีเศร้า
เจ้า เจ้า
พอคลิปใน YouTube ใน Facebook หยังไปดูทีวีบ้าง
เจ้า ก็คือบ่เครียดเนาะยายเนาะ
คือบ่เครียด บ่ บ่พยายามอยู่คนเดียวเครียด
เจ้า เจ้า
ต้องดูแลตัวเอง ต้องเพลิดเพลิน
เจ้า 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 มันเป็นมาแล้วเนาะยายเนาะ
เจ้า
เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อะ
เจ้า อยู่กับมันให้ได้
เนาะ
เปิ้นก็ยังหาย
ใช่
เฮาก็ต้องหาย
เจ้า คนอื่นเป็นได้
จ้ะ
เราเป็นเราก็ต้องหายเหมือนคนอื่น
นั่นแหละ
แล้วคุณยายก็ฝากเรื่องโภชนาการ จะเน้นในเรื่องของอาหาร
จ้ะ
อยากกินผักสด แล้วก็เน้นโปรตีนจากพืช
อยากเอ่อ
ไข่ ปลา
อยากกินเนื้อสัตว์
อย่ากินเนื้อสัตว์
ของหมักของดอง
อ่า ของหมักของดองค่ะ สำหรับวันนี้เป็นประโยชน์มากๆ กับการที่มาพบคุณยายพิณที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ก็ทาง CANCERA ขอขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ